ทุกคนมาแล้วพัสดุจาก Pop Mart ที่เราสั่งมาทันของตัว Cry Baby Collab กับ Powerpuff Girl นี่ กล่องลาย The Monster ก็คือลาปูปูเดี๋ยวเราแกะกันเลยดีกว่า เรา สั่งมา2กล่อง จุ่มมา2กล่องแทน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  นี่เลยเฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักทุกอันเลย เนี่ย พัดกัน มาแล้ว2กล่องอุ้ยน้ำหนักก็คือเธอทำไมน้ำหนักมันเบาๆเอ๊ะ จริง อันนี้ของเรานะเราเลยขยายได้ เฮ้ย ตื่นเต้นเอาไหนดี เสียงอันนี้กับเสียงเอานี้ดีกว่า คือกล่องน่ารักมาชมพูเราสาวกสีชมพู เราอยากได้ตัวไหนอยากได้สีชมพูตัวนี้กระตุย แล้วก็อยากได้ตัว secret แต่ถ้าไม่ได้ secret ก็เอาอะไรที่เป็นแบบน้อง Powerpuff Girl 3สีเลยนะสาธุ มา เริ่มจากอันไหนดีเราจะใช้น้องนี้แกะ กรีดมาที่ตูดเลยดีกว่า มันขาดไปแล้ว ดึงเลยละกัน <laughs> อุ้ยดึงง่ายอยู่ ตื่นเต้นเฮ้ยการ์ดไม่ได้โผล่มาใช่ปะไม่เห็นการ์ดนะ เฮ้ยทุกคน เขาว่าใช่ใช่มีหู แกะเลยละกัน มันคือกระตุยในที่สุดก็ได้กระตุยแล้วทุกคนคือน้องน่ารักมากคือจับหูก็รู้เลยว่าเป็นกระตุยแต่เราไม่คิดว่าเราจะได้สีชมพูคือเราบอกว่า ตอนนั้นคือช็อกอยู่ทุกคนแบบโอ้ยน้องน่ารักกระจุมกระจิมมาก แล้วดูการ์ดน้อง หยิบก่อนหยิบก่อนเอาลนไปหมดค่ะ ขอได้ก่อนได้ปะ ในที่สุดเราก็หยิบการ์ดออกมาแล้ว น่ารักมากเลยกระตุยกระตุยสีชมพูที่เราอยากได้เราคือตัวแรกที่เราอยากได้แล้วเราก็ได้ตัวแรกจริงๆ เอ้ยน้องสีเขียวก็น่ารักดูดีทุกคน ไหนมาดูการ์ดน้องดีกว่า นี่เหมือนกันเลย เอ้ยเอามาดูรวมสองอันเลยเฮ้ยปลื้มสุดก็ได้กระตุยสีชมพู happy มากทุกคน